คณะรัฐมนตรีเห็นชอบวันสวรรคตในหลวงรัชกาลที่ 9 วันที่ 13 ตุลาคมของทุกปี เป็นวันนวมินทรมหาราช สืบเนื่องจากสำนักนายกรัฐมนตรีครับขอเสนอชื่อทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้กำหนดชื่อ วันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรว่าวันนวมินทรมหาราช ในวันที่ 13 ตุลาคม 2559 ดังนั้น จึงต้องกำหนดให้วันที่ 13 ตุลาคมของทุกปี เป็นวันหยุดราชการประจำปี เนื่องจากเป็นวันสำคัญของชาติไทย พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเสด็จสวรรคตเมื่อวันพฤหัสบดีที่ 13 ตุลาคม พุทธศักราช 2559 เวลา 15:52 นาที ณ อาคารเฉลิมพระเกียรติ โรงพยาบาลศิริราช รัฐบาลประกาศไว้ทุกข์ถวายความอาลัยเป็นเวลา 1 ปี สำนักพระราชวังมีหมายกำหนดการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศล ถวายพระบรมศพระหว่างวันที่ 14 ตุลาคม พุทธศักราช 2559 ถึง 21 มกราคม พุทธศักราช 2560 ณ พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท พระบรมมหาราชวัง คณะรัฐมนตรีครับมีมติประกาศให้วันที่ 13 ตุลาคมของทุกปี เป็นวันคล้ายวันสวรรคตและวันหยุดราชการ เพื่อให้ประชาชนน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ และได้กำหนดให้มีพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพขึ้นในวันที่ 25 ถึงวันที่ 29 ตุลาคม พุทธศักราช 2560
ตลอดระยะเวลา 70 ปีแห่งการครองสิริราชสมบัติพสกนิกรชาวไทยได้อยู่ใต้พระบรมพระบารมีด้วยความอยู่เย็นเป็นสุข ดังพระปฐมบรมราชโองการครับว่าเราจะครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยาม พระองค์ทรงอุทิศพระวรกายในการประกอบพระราชกรณียกิจเป็นอเนกอนันต์ด้วยพระวริยะอุตสาหะเพื่อประโยชน์สุขของพสกนิกรชาวไทย โดยมีพระราชกรณียกิจมากมายกว่า 3,000 โครงการนะครับ อย่างเช่นโครงการแก้มลิง โครงการกังหันน้ำชัยพัฒนา โครงการฝนหลวง โครงการแกล้งดิน โครงการหน่วยแพทย์พระราชทาน แนวคิดเศรษฐกิจพอเพียงเกษตรทฤษฎีใหม่ ซึ่งแต่ละโครงการช่วยให้คุณภาพชีวิตของเหล่าปวงประสบนิกรของพระองค์มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น จึงขอเชิญชวนครับประสบนิกรชาวไทยร่วมทำความดีจิตอาสา และกิจกรรมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในวันที่ 13 ตุลาคม 2566 นี้ครับ